สวัสดีครับน้องเอมาแล้วสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับน้องเอมาแล้วมื้อนี้น้องกินมากินผ้าหมู นะครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสวัสดีทุกผู้ทุกคนหนูจะกินที่ยังของทอดหนูไปหยิบมากินลูก กินบ่ดูพันอยากบ่ไม่ต้องกินทำบ่ท่านอยากนะบ่ท่านอยากกันบ่ ไปหยิบของทอดมากินอยากกินที่ยังมา มูลูกสาวลูกลูกมูพี่น้องคือว่านั่นล่ะจ้ามากินข้าวเว้าพื้นคนเกลา อันเสียงประเทศอะไรนะครับอยากกินอีหยังไปหยิบมากินเร็ว มา อ่ะสิเบาให้ซูฟัง มีกระแสมีประเด็นอีกแล้วพี่น้องโอ้ยบ่จบบ่สิ้น เงืดเงืดเงืดอันคนมาเว้าแต่ก็บ่ได้เงืดเด้อครับบ่ได้แค่เพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาจะเป็นปีแล้วนี่บ่ในบ่เห็นเคยมาคอมเมนต์จักเทื่อ เนี่ย ใส่มือเนี่ย เนี่ย ใส่แต่แต่แรกแล้วจ้า นะครับ ผู้อื่นเขากินใส่มือแต่แต่แรกแล้ว อย่าโลกสวยหลาย อย่าอนามัยโลกพี่น้อง แต่ก็บ่ได้บ่ได้เงิดเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาเม่นจักเทื่อผมแต่ว่าเม่นคลิปเมื่อกี้เนี่ย จากว่ามาตาใส โดดอีดงมาตาใส ผู้อื่นเขาบ่ได้เว้าอีหยังนี่กิน ซ่องอื่นเขาใส่มือกินพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้าก็ใส่มือ โอ้เสียงข่อยไม่ใช่อีหยังเนาะ ขอโทษขออภัยหลายนะครับเสียงจุลจ่ายให้เราเฮ็ดประตู อันรับเป็นประตูแล้วล่ะ เป็นประตูแน่เธอ กินได้เร็วมากเลยนะ แต่ว่าเห็ดนี่ยังเห็ดบ่แล้วจักเทื่อประตูจะเป็นเดือนแล้ว อืม ดูดูประตูไว้เนี่ย
เพิ่นบ่อึดเงินคือเฮาเนาะ
หืม
เพิ่นบ่อึดเงินคือเฮาเนาะ
อืม
เฮาอึดเงิน จ้าลองตำ
อ๋อเรื่องใส่มือจอ อยากเล่าอยู่ ยาโลกสวยหลายค่ะ ซ่องอื่นเขากินใส่มือเบิดไม่กินน้ำกันสิกะล่างมือมากินก่อนบ่แม่นว่า มืออยู่จนจานมือกินหุ่นกูถังมากินน้ำ มีแต่คนรู้จักกันมีแต่ครอบครัวเดียวกันมีแต่พ่อแม่แนวอีหลา อยู่บ้านใส่มือบ่
ใช่
อืม มันอยู่เมืองนอกเจ้าของใส่ซ้อนละลายที่เจ้าใส่มือละลายใช่ไหม กระแดะลาย อืม ไม่ต้องใส่ช้อนใส่มือ
<laughs> ก็สิว่าผู้ดีโพด
อืม
ใส่มือเลย
ไปอยากเบิ่งกับเบิ่ง น้องเอกกินจังซี่ อย่ามาโลกอย่ามาด่ามา อันมันผู้มาเม่นน่ะบ่เคยมาเม่นจักเทื่อพี่น้องแต่ว่าเม่นนี่ล่ะ อยากมีซีนอยากมีบทบาท เป็นน้ำมั่วป่ะ อืมกินใส่มือ
ของแท้
บ่แม่นว่าคนหูจักกัน บ่แม่นว่ามาจากคนทางอื่น
ใช้มือกับล้างอยู่
อืม กระเทียม มันพออย่าง กินน้ำบ้านนะครับน้องเอเบอร์ มาว่าเจ้าของไฮโซ่เนี่ย น้องเอแบบ ยังเห็นรูปแบบ การประกันเอง เศร้าว่าก็ต้องว่าเนาะไม่ต้องไร้สาระ กินเนี่ยได้มันแซ่บเนี่ย กินยุ่มยำยุ่มยำหลายๆคนเนี่ย มันไม่ได้ แซ่บปะ อืม มากินน้ำกันพี่น้อง ไปหาผ้าขาวมากินน้ำกันไปเอาขาวมากินน้ำกันมาจำน้ำกันเนี่ยมาห่วมกันมาซุ่มกันเขาเอิญ เป็นปะ
เขาใบซุ่มกัน มันเขาเรียงได้เขาใบ
อืม ไม่กินข้าวเตรียมของแล้วขายของครับ กระเทียมมันเผ็ดอัน เป็นสดิ้งเนาะกระเทียม
อืม เฮ็ดแบบแป๊บๆลิ้น
ไม่อยากกินน้อง พี่แก้วไม่ใช่พี่แก้ว พี่สู นี่ครับ มากเลย ก็ถุง
อืม
สี่สี่สิบหกแล้วนะ มากินข้าว ว่าก็บอกเนาะบ้านเฮาเนาะ มันแคบไปไทยมากเราก็เอิ้นกันกินข้าวมันเป็นวัฒนธรรมที่ดีด้วย มันบ่ ไปกินบ้านได้ก็ได้มันบ่ในกลุ่มมันบ่ เคยไปกินแค่คนอื่นบ่ มันบ่ ลงเฮียนนี่ไปกินเฮียนนั่นจังซี่ไหมครับพี่น้องตะกี้เป็นบ้านบ้านเฮาเป็นจังซี่เนาะอีหล่าเนาะ
จ้ะ
เอิ้นกินข้าวซุ่มกัน ต้องเถอะ บ้าน เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับว่ากินข้าวซุ่มกัน หรือไปกินนำกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ประเพณีวัฒนธรรมไทยดีที่สุดครับเอาบ้านเอาพี่เอาน้อง มื้อนี้น้องเอปิด ระบบ โทรศัพท์ด้วยอัดอย่างเดียว
อันเดียวนี้หรือเปล่า
โทรศัพท์บ่ปิดไปเลย
รอบนี้มาเรียนแล้วรอบ มา มารอบนี้เอารถใหญ่มารอบ ยกไปด้วยใช่ไหม
จับปะ
จ้ะ
อืม
ปกติวันพุธจะมีอยู่ตรงนั้น แยกบิ๊กซี ใช่แยกบิ๊กซี
มาเด้อพี่น้องสู่ทุกคนครับ มาดามกิกกอก คุณจิ กูข่าวเออสั่งเลย สั่งเลยมา ฝากเลยครับเออ พี่เจนพี่มิน
เอาตังค์ค่ะ
แบบเนาะ ยั่ว กินอิ่มท้องนอนหลับสบายครับพี่น้อง กิน ข้าวมวนอ่อนเบาพื้นกัน อย่ามาด่ามา อย่ามามี ประเด็นประดอกพออย่ามาหาจุดบกพร่องอย่ามาหาจุด จุดสีเบ้าสีว่าบ่แม่นเบ้าบ่ได้นะครับเบ้าได้แต่ว่า คนที่เบ้าได้นี่คือ พยายามเขาบอกกับเองเนี่ย บ่แม่นว่าคุณหัวตะมาเบิ่งแล้วคุณก็มาด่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 ามันบ่แม่นครับอันนั้นคุณคืออคติ นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนที่เบิ่งนำกันมาอยู่นำกันมา เอฟ ซี ที่เคยคุ้นเคยกันนี่ครับเว้าได้ติได้ อันนั้นน้องเอสิปรับปรับปรุงแต่ว่าอันนี้เขาจะมาเว้านี่น้องเอบ่โอเคนะครับ อย่าร้าย อย่าโลกสวย ทุกมื้อนี่ก็ยังอยู่ยากอยู่พี่น้องอย่าโลกสวย กินสบายๆกินให้เบิ่งแล้วก็เว้ากันเบิ่งกันในครอบครัวกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับพี่น้องอย่าคิดหยังหลาย อืม แซ่บ โอเคปะ ไปแล้วครับเราไปคือว่างท่านนี่ล่ะไม่ไปจำห้องก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับแพง ว่าอยู่เต็มปากเลยมีหลามาอยู่ว่าทั้งกินทั้งเบาเขาไปซีเรียสนู่นนั่น โนสนโนแคร์ครับ น้องเอ๋บอกกับพี่น้อง บอกกับเอื่อยฮักน้องฮักนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องเอนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ อยู่กันมาจนถึง ห้าพัน ซับแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ก็ไม่ต้องดูกันนะคะบ๊ายบาย